สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอล FA ยูธคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศเวลา 21 นาฬิกาแอสตันวิลล่า U18 จะพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ U18 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 35 เวลาตี 2คริสตัลพาเลซจะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD1 โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 34 เวลาตี 2คิโรนาจะพบเรอัลมายอร์กาคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 35 เวลาตี 1:45 เจนัวจะพบกับเอซีมิลาน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 34 เวลาเที่ยงคืนคาซิมปาซาจะพบแทรบซอนสปอร์ และโปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 38 เวลาตี 1 ครึ่งคาสเตยอนจะพบสปอร์ติ้งคีคอนนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ